สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม ใบนี้นะครับใบแดงนะครับงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม นี่นะครับตัวเดียวโดดๆนะครับตัวเดียวโดดๆให้หกมานะครับ ล่างให้สองนะครับ เข้าหก แปดหกสามนะครับแปดหกสามล่างสองหนึ่งนะครับ ไปจับกันเอาเองนะครับเอาไปจับกันเอาเองนะครับเอาแนวทางมาให้ดูเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ตัวเดียวโดดๆงวดที่แล้วนะครับเข้าหกนะครับ เราไปชมงวด วันที่สองกันเลยนะครับผม ไปชมงวดวันที่สองกันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับงวดวันที่สองมกราคมหกแปดนะครับผม ตัวเดียวโดดๆให้สองมานะครับ อ่าผมคิดว่าสองน่าจะมานะครับวันนี้นะครับ ความคิดของผมนะครับผมว่าน่าจะมานะครับวันนี้นะครับ อ่าพี่ๆลองเอาจับกันดูนะครับหรือ พี่ๆท่านใดรักตัวไหนชอบตัวไหนก็ อ่าเม้นคอมเม้นบอกกันด้วยนะครับผมเออเม้นบอกกันด้วยนะครับ อีกอย่างนะครับอีกอย่างนะครับอ่า เป็นมือใหม่นะครับมือใหม่หัดทำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมารับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ